หลังจากในสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กสื่อสังคมออนไลน์โดย เฟซบุ๊ก ของผู้ใช้ชื่อส้มโอเพชรบูรณ์ได้มีการกดไลค์แชร์กระหน่ำคลิปเจ้าหน้าที่ตำรวจนายหนึ่งได้จูงมือคุณยายพร้อมรถเข็นเดินข้ามถนนบริเวณสี่แยกไฟแดงแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งทุกคนต่างกล่าวชื่นชมรู้สึกประทับใจและอยากเห็นภาพตำรวจให้บริการประชาชนในทุกๆพื้นที่เช่นเดียวกับกรณีนี้ซึ่งทางผู้สื่อข่าวจึงได้ติดต่อสอบถามจนทราบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจรายดังกล่าวที่ปรากฏในคลิปนั้นปฏิบัติหน้าที่อยู่สถานีตำรวจภูธรนาเฉลียงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์จึงลงพื้นที่เพื่อสอบถามเพิ่มเติมทราบชื่อต่อมาคือร้อยตำรวจโทสมชายเทศเอมรองสารวัตรป้องกันปราบปรามปฏิบัติหน้าที่จราจรสถานีตำรวจภูธรนาเฉลียงรหัสนาเฉลียงหกหนึ่งพบว่ากำลังปฏิบัติหน้าที่อย่างขมักเขม้นอำนวยความสะดวกให้ประชาชนอย่างแข็งขันซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบหลักๆในทุกๆวันจะออกปฏิบัติหน้าที่ในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนคือช่วงเช้าตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาและในช่วงเย็น สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาโดยเฉพาะการอำนวยความสะดวกการจราจรแก่เด็กนักเรียนและบริเวณสี่แยกไฟแดงเป็นประจำรวมทั้งในกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาใดเช้าสายบ่ายเย็นหากมีกิจกรรมทางร้อยตำรวจโทสมชายเทศเอมก็จะคอยไปปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือสังคมด้วยมิตรไมตรีและมีใบหน้ายิ้มแย้มเป็นกันเองจนประชาชนต่างรู้สึกรักใคร่เป็นกันเองร้อยตำรวจโทสมชายเทศเอมรองสารวัตรป้องกันปราบปรามปฏิบัติหน้าที่จราจรสถานีตำรวจภูธรนาเฉลียงกล่าวเพิ่มเติมว่าในส่วนที่มาของคลิปที่ตนกำลังจูงคุณยายพร้อมรถเข็นข้ามถนนนั้นตนก็ไม่คิดว่าจะมีคนมาถ่ายคลิปอะไรแต่ตนทำด้วยจิตสำนึกและปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาในด้านตำรวจเพื่อประชาชนและในกรณีนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ตนทำแต่ที่ผ่านมาก็ปฏิบัติเช่นนี้มาตลอดทั้งช่วยเหลือเด็กเยาวชนเด็กนักเรียนช่วยเหลือคนแก่คนพิการหรือผู้ที่ได้รับความลำบากหากพบเห็นตนก็ยินดีให้ความช่วยเหลือกับทุกๆคนจนชาวบ้านในตัวตลาดนาเฉลียงพบเห็นเป็นประจำขณะที่นายภาสกรโหสุวรรณอายุ สี่สิบหก ปีอาศัยอยู่บ้านเลขที่ แปดแปดแปดทับสอง หมู่ เก้า ตำบลนาเฉลียงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าร้อยตำรวจโทสมชายเทศเอมหรือชาวบ้านเรียกกันติดปากว่าหมวดสมชายหรือหมวดชายนั้นเป็นตำรวจที่ไม่ถือตัวมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีและมีจิตใจที่ชอบช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดซึ่งที่ผ่านมาจะพบเห็นหมวดชายคอยช่วยเหลือคนนั้นคนนี้อยู่เสมอไม่ว่าจะอยู่ในช่วงเวลาทำงานหรือนอกเวลาทำงานหากเห็นคนเดือดร้อนหมวดชายจะช่วยทันทีตามความเหมาะสมขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวได้พยายามสอบถามถึงคุณยายในคลิปที่ตำรวจจูงข้ามถนนจนทราบชื่อต่อมาคือยายสมใจแซ่แต้อายุ เจ็ดสิบแปด ปีอาศัยอยู่เลขที่ หนึ่งสองหนึ่ง หมู่ สอง ตำบลยางงาม อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์เปิดเผยว่าช่วงวันเวลาดังกล่าวยายได้นำรถเข็นเตรียมเดินข้ามถนนบริเวณสี่แยกไฟแดงนาเฉลียงเพื่อข้ามไปซื้ออาหารแต่จังหวะนั้นร้อยตำรวจโทสมชายเทศเอมหรือหมวดชายซึ่งกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่บริเวณดังกล่าวพบเห็นเข้าจึงได้รีบเข้ามาช่วยเหลืออำนวยความสะดวกจูงมือยายพร้อมรถเข็นเดินข้ามถนนไปซื้ออาหารพร้อมทั้งรอข้ามมาส่งยายอีกรอบซึ่งประชาชนที่จอดรถติดไฟแดงได้พบเห็นภาพความประทับใจ ได้นำโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิปไว้ พร้อมทั้งนำไปอัพลงโซเชียลจนมีผู้มากดไลค์และเข้ามาแสดงความชื่นชมกันเป็นจำนวนมาก
ภารกิจประจำวันก็ ทุกวันนะครับชั่วโมงเร่งด่วนก็ช่วงเวลาตั้งแต่เจ็ดโมงถึงถึงเก้าโมงนะครับ ก็ มีภารกิจก็คือต้องไปดูแลนักเรียนครับ โรงเรียนนาเฉลียงพิทยาคมนะครับเป็นประจำทุกวันแล้วก็ช่วงเย็นก็เป็นตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาถึง สิบหก ถึง สิบเจ็ดนาฬิกาครับ เป็นทุกวันเป็นประจำทุกวัน สำหรับนักเรียนนอกเหนือจากนั้นก็ มาดูดูดูแลที่ตลาดนาเฉลียงครับบริเวณสี่แยกไฟแดงครับ บริเวณสี่แยกไฟแดงเป็นประจำทุกวัน แล้วก็ช่วงเวลากลางวัน ช่วงเวลาปกติก็ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป ปฏิบัติหน้าที่คือตรวจธนาคารร้านทอง และร้านสะดวกซื้อต่างๆครับรวมทั้งบริการประชาชนทั่วไปครับ
และณวันนั้นอ่าที่มีการถ่ายภาพคลิปลงมาตามตามโซเชียลเนี่ยอ่าเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นให้ฟังหน่อยครับผม
อ๋อวันนั้นพอดีผมปฏิบัติหน้าที่อยู่ บริเวณสี่แยกพอดีครับวันนั้น แล้วก็เห็นคนแก่ครับ เขาจูงรถเข็นมาครับอายุมากแล้วครับ ก็เดินไม่ค่อยสะดวกครับ ก็เลยผมเห็นผมก็ ไปจูงรถข้ามมาให้พร้อมทั้งพาพายายแกข้ามมาด้วยครับ ครับ ก็เป็นหน้าที่ประจำครับ
ก็เราช่วยอยู่เป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมครับผม
ครับครับผม
แล้วรู้สึกไงครับหลังจากมีคนเอาเอ่อเผยแพร่คลิปในโซเชียลมีเดียแล้วมีคนอ่าชื่นชมอะครับ
ครั้งครั้งแรกก็ ตกใจครับเพราะว่า <laughs> ไม่เคย แล้วก็ ก็ รู้สึกยินดีครับยินดีที่ได้ได้ ได้บริการสังคมนะครับ ความจริงตรงนี้ก็เป็นนโยบายของผู้บังคับบัญชานะครับ ผู้บังคับบัญชามีนโยบายบริการประชาชนดูแลประชาชนต่างๆนะครับโดยทั่วไปครับผม
นะ โอเค อีกสักหน่อยนะ ผ่านมาในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่นะครับมีเหตุการณ์อะไรที่ของพี่ชายเนี่ยประทับใจบ้างครับผม
ก็ ที่ประทับใจและก็ภูมิใจที่สุดในการปฏิบัติหน้าที่นะครับคือกับผม เมื่อเมื่อรับแจ้งเหตุนะครับเช่นเหตุรถชนกันหรืออะไรต่างๆนะ ผมจะต้องไปที่เกิดเหตุให้เร็วที่สุดครับแล้วก็ได้ช่วยเหลือ ผู้ประสบเหตุได้อย่างรวดเร็วครับ
เอ่อพูดถึงหมวดสมชายนี่ผมก็เห็นตลอดนะนะครับ เช้ายันเย็นนะครับ ไม่ว่า เขาจะอะไรอะ มาประจำการตลอดนะครับทำให้ชาวตลาดตลาดนาเฉลียงเนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่จะปลอดภัยและท่านเป็นจราจรที่ค่อนข้างที่จะเข้มงวดนิดนึงนะครับมีอะไรก็จะช่วยเหลือสังคมตลอดนะครับเพราะพี่สมชายเนี่ยผมเรียกพี่ตลอดพอดีขึ้นหมวดแล้วผมไม่ค่อยไม่ค่อยได้เรียกหมวดนะครับแต่ที่คุกคีกันนะจะเจอกันบ่อยเช้าเช้าเนี่ยก็จะมาเป่านกหวีดนะครับเป่าจราจรตอนแยกไฟแดงตลาดนาเฉลียงทุกเช้านะครับและช่วงเย็นก็จะมานะครับเกิดเหตุการณ์ไฟดงไฟดับนะสี่แยกจราจรสี่แยกไฟแดงเนี่ยนะไม่มีไฟ แกก็ออกมาของแกประจำนะครับนี่คือชาวบ้านตลาดนาเฉลียงจะเห็นตลอดนะครับวันไหนที่ไม่เห็นแกไม่ใช่นะครับแกก็ขี่ตรวจตาไปทั่วตลาดทั้งเช้าทั้งเย็นนะครับนี่คือพี่สมชายที่ผมเจอมาตลอดนะครับระยะเวลาหกปีเจ็ดปีที่เห็นเห็นมานะครับ
แล้วแกอ่าทางหมวดสมชายได้ช่วยเหลือคนข้ามถนนหรืออะไรยังไงบ้างไหมครับ
อ๋อนะครับสำหรับคนเฒ่าคนแก่นะครับที่ข้ามถนนหรือสิ่งของจักรยานจอดหายอย่างเงี้ยคนเฒ่าคนแก่มาซื้อของแล้วลืมเนี่ยแกก็จะไปตามให้นะฮะอย่างข้ามถนนเนี่ยคนเฒ่าคนแก่หรือไม่เด็กเล็กเด็กแดงข้ามถนนเนี่ยแกจะคอยช่วยตลอดนะครับเพราะว่าเส้นนี้เส้นเส้นถนนเส้นนี้คือรถวิ่งมันไวมากนะครับแกก็จะดูแลความปลอดภัยตรงนี้ตลอดนะครับนี่สำหรับพี่สมชาย
แล้วชาวบ้านเขาอ่าชื่นชมไหมครับผม
โอ้โหชาวบ้านนี่ไม่ต้องห่วงครับมีอะไรปุ๊บขอให้โทรหาพี่สมชายมาทันทีนี่ครับเรียกหมวดสมชายครับเป็นตำรวจจราจรที่อยู่ตลาดนาเฉลียงนี่ทุกคนรู้จักนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ที่มีปัญหาเกี่ยวกับอุบัติเหตุหรืออะไรพี่สมชายก็จะมาช่วยตลอด
ยายรู้จักหมวดสมชายไหม
รู้จักจ้ะ
นะดีไหมครับหมวดสมชาย
ดีจ้ะ
เขาช่วยเหลือยายอะไรยังไงครับ
ก็จูงข้ามถนนทุกครั้งเลย
อ่าแล้วยายไปทำอะไรฝั่งนู้นนะครับ
ไปซื้อกับข้าว
อ่า
ซื้อกับข้าวด้วยซื้อของมาขายด้วยจ้ะ
อ๋อแล้วแกจูงบ่อยไหมครับ
บ่อยค่ะ
อ่า
ถ้าแกมาแกก็จูงทุกครั้งเลยค่ะ
แล้วคนอื่นเนี่ยเขาช่วยเหลือ
คนอื่นก็มีมั่งอะ
อ่าแกช่วยเหลือเขาไหม อ่าฮะ
แล้วยายรู้สึกยังไงที่มีตำรวจมาช่วยประชาชนอย่างนี้
ก็ภูมิใจ
อยากเห็นให้มีเยอะไหม
ค่ะ